สมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทย ในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการสัมมนาแพทย์พบแพทย์นะครับเป็นกัญชาทางการแพทย์นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการที่จะให้องค์ความรู้กับแพทย์ นะที่เป็น แพทย์ผู้ได้รับใบประกอบ วิชาชีพ แล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตจ่ายยากัญชาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าแพทย์ใหม่ๆที่ได้รับใบอนุญาตจ่ายยากัญชาเนี่ยยังไม่มีความมั่นใจในการใช้ยากัญชา เนื่องจากว่าไม่ทราบเรื่องของโดส ในการให้ยา นะครับ เราก็เลยนำเอาแพทย์อาวุโส นะครับ ท่านรองอธิบดีแล้วก็แพทย์ที่รักษาโรคหลายๆโรคโดยเฉพาะโรคมะเร็งที่สามารถกำหนดโดสให้กับผู้ป่วยได้นะครับ มาถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ว่าจะให้ผู้ป่วยเนี่ยนะฮะในโดสต่างๆไม่ว่าจะเป็นอายุเป็นเรื่องของน้ำหนักส่วนสูงอะไรต่างๆเนี่ยจะให้ยังไงแล้วก็ระยะของการรักษาโรคว่าเป็นระยะนั้นระยะนี้แล้ว ผลแลบเป็นอย่างไรแล้วจะปรับยาอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยที่จะให้แพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนะครับนะได้มีความมั่นใจ แล้วก็ เราก็อยากจะส่งเสริมให้แพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยได้ใช้น้ำมันกัญชาในการรักษาโรคต่างๆได้นะครับ ให้มัน ทัดเทียมกับทางต่างประเทศที่เขามีความกระตือรือร้นตรงนี้มากนะครับ นะเพราะปัญหาของเราเนี่ยนะครับแพทย์แผนไทยอยากจะรักษาโรคแต่ไม่มีน้ำมัน นะส่วนแพทย์แผนปัจจุบันมีน้ำมันแต่ไม่รักษาโรคนะครับ อันนี้มันกลับกันนะครับ เพราะว่าเขาขาดความมั่นใจนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยนะจึงได้จัดงานสัมมนาครั้งนี้ขึ้นมานะครับ เป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับแพทย์ให้เกิดความมั่นใจในการรักษาโรคครับ ส่วนของการปลดล็อกที่ว่าเป็นประกาศตัวดอกกัญชาไม่ให้ยาเสพติด แต่ประกาศว่าสารแทนนะฮะเรื่อง THC เกินกว่า 0.2 เนี่ยเป็นยาเสพติดเนี่ยนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยนะฮะทางสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยก็สนับสนุนให้ผู้ป่วยนะครับได้มีสิทธิ์ในการเข้าถึงยา และก็สามารถปลูกกัญชารักษาตัวเองได้ นะครับ ตรงนี้นะ รัฐบาลก็ควรจะปลด เรียกว่า deregulate นะครับทำให้ระเบียบต่างๆเนี่ยมันผ่อนคลายลงสำหรับผู้ป่วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นโรคอะไรต่างๆโดยเฉพาะโรคมะเร็งเนี่ยมันทำให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจของครอบครัวนะครับ บางทีก็ต้อง ขายบ้านขายที่ดินขายอะไรต่างๆมารักษาแล้วก็ยังไม่หายนะครับ แล้วก็ มันมีผลข้างเคียงอะไรเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ประชาชนหลายหลายคนเนี่ยนะครับ ผู้ป่วยหลายคนเนี่ยนะครับรู้ถึงเรื่องของกัญชาแต่ว่าเข้าไม่ถึง นะเข้าไม่ถึงตัวกัญชาแล้วก็ ไม่สามารถที่จะ ไปเข้าถึงยาที่มันมีมาตรฐานต่างๆได้เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเราให้ผู้ป่วยสามารถรักษาตัวเองแล้วก็เผยแพร่องค์ความรู้พวกนี้ไป ซึ่งสมาคมก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการให้ความรู้กับประชาชน ในเรื่องของการใช้กัญชารักษาโรคต่างๆด้วยนะครับ